เมื่อวานนี้ผมก็ไปประชุมกับทาง บางป่ามา
ที่ว่ามันเสียมันชำรุด จึงเรียนขอท่านผอ.ชลประทานฝั่งซ้ายครับให้ท่านช่วยมาดำเนินการเยอะ มันเลยท่วมขังมากกว่าทุกปี แต่เราก็ได้ประสานกับทางท่านทำท่อเนี่ยทำท่อที่จะดูดน้ำข้ามไปในช่วงที่น้ำมันตามแผนที่ที่เรามีเนี่ยครับน้ำที่ว่าชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ยมีอยู่หลายตำบลมากเลยครับในเขตเรา รวมทั้ง
แต่ว่าเมื่อเราก็ไม่รู้เพิ่งรู้ว่าปีเนี้ยนะว่าพอปีนี้น้ำเยอะ มันก็เลยทำให้ท่วมกันทั่วหมดเลยนะครับ ทีนี้ แล้วก็พอเปิด แค่บานเดียว แล้วพอเปิดอีก3บานปุ๊บเนี่ยน้ำก็ลดค่อนข้างจะ
เยอะนะครับทำให้เขื่อน แม่กลองเนี่ยปล่อยน้ำมาเยอะนะครับซึ่งน้ำด้านนอกกับด้านในนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ผมก็ไปประชุมมาทางบางป่า นะครับประจำประตูระบายน้ำริมแม่น้ำนะครับซึ่ง ตรงนี้ ได้รับ คลอง ของเราตรงในจุดไหนแต่ถ้าเป็นคลองของท้องถิ่นก็มีสูบนะครับแล้วก็ ในส่วนของอุปกรณ์ทั้งหลายอย่างเช่น จะต้องปรับปรุงเพื่อให้ได้งบประมาณมาให้เร็วที่สุดนะครับยังไงก็เดี๋ยวฝากท่านเลขาปาล์มด้วยนะครับในการ
ดอนทราย บ้านค้อง บ้านสิงห์ แต่ก็ยังไม่เพียงพอไหนจะอำเภออื่นๆอีก อย่างวันนี้ก็ยังมีสูบส่งระยะไกลไปติดตั้งที่กับใหญ่บ้านโป่ง อย่างที่บอกก็คือปีนี้น้ำมันเยอะจริงแล้ว ก็คือแต่ปัญหาที่อยากจะแก้ไขวันข้างหน้า
คลองคอยนะครับเชื่อมคลองมะขามคลองหนองงูแล้วมันไปบางป่าออกไปนู่นเลยเมืองราชบุรีได้เลย แต่น้ำที่รับอ่ะมันรับมาจากเมืองโพลามบ้านคลองบ้านสิงห์ทางอ้อมนะครับบ้านเลือกเบ้านแล้วก็ผู้นำท้องถิ่นอ่ะประสานในพื้นที่ท้องถิ่นท้องที่คือหนึ่งคลองมันจะต้องเชื่อมโยงกันพี่ จริงๆนะครับ มันจะต้องเชื่อมโยงกันเจ็ดเสมียนนะจะเชื่อมโยงกับโคตรคลองคอยหมู่7และ11ของ
การที่แก้ปัญหาของเจ็ดเสมียนได้หมดนะครับ ของชลประทานที่จะให้ทำนะครับผมอยากให้ทำมากๆเลยคือท่อนะครับที่พยากรณ์กรมอุตุนิยมวิทยาจะประเมินได้10 วัน ผมรู้เลยว่าถ้าอีก3 วันข้างหน้าระบบคลองยืม คลองยืมตอนนี้ การคอนเน็กของคลองยืมมันไม่ใส่เลยด้วยซ้ำผมอยากให้คลองชลประทานออกสำรวจแล้วก็ออกข้อบังคับ นะครับให้คนที่ ถมทองเข้าบ้านเนี่ยในคลองยืมแก้ไขปัญหา
นายกพูดก็จริงนะแต่ผมอะ ประตูน้ำอะ คลองชลประทานลงมาทุกที่เอาน้ำดีลงหมดน้ำดีลงหมด ที่ทำไว้นะทุกช่องทุกช่องไม่ว่าสามช่องของผมไม่ว่าของคอยเราก็ปล่อยน้ำดีลงมา เราไม่ได้ปล่อยน้ำเสียนะครับ ทุกพวกไว้ฮะ
การเปิดเวทีรับฟังในวันนี้ที่มีชาวบ้านเขามาร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องประตูระบายน้ำของชลประทานเนี่ยค่ะ จากข้อเท็จจริงนี้เป็นยังไงบ้างคะท่าน
เกิดจาก พอดีเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยสถานการณ์น้ำเนี่ยเท่าที่พวกเราทราบเนี่ยก็คือว่า ฝนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีพีคน้ำมาจากแม่น้ำแม่กลองนะครับทำให้ ทางเขื่อนแม่กลองเนี่ยระบายน้ำมาค่อนข้างเยอะในปริมาณประมาณ 1,000 กว่าลูกบาศก์เมตรนะครับทำให้น้ำในพื้นที่เนี่ยไม่สามารถระบายออกได้นะครับวันนี้ เรามาประชุมกันเนี่ยเพื่อหาแนวทางถ้าหากเกิดวิกฤตการณ์อย่างนี้อีกเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับซึ่งเราก็ได้รับ ฟังจากส่วนภาคส่วนประชาชนนะครับแล้วก็ทางชลประทานก็ จะนำเอา ความต้องการของชาวบ้านเนี่ยว่า จะวิธีแก้ปัญหายังไงเนี่ยแล้วเราไปปรับใช้ยังไงทางนี้ก็ ทางท่านนายกอบจนะครับท่าน
เทศบาล
นายกเทศบาลเนี่ยก็ท่านได้มาด้วยนะครับก็ เดี๋ยวทางชลประทานก็จะเอาข้อ ร้องขอทั้งหมดนะครับเอาไปทำเป็นแผน ระยะสั้นนะครับแล้วก็ เรามาเสนอให้ทางท้องถิ่นดูอีกทีว่า โอเคไหมถ้าโอเคก็ทางชลประทานก็นำเข้าแผนดำเนินการได้ทันทีครับ
ท่านคะสำหรับพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนตรงนี้มีบริเวณไหนยังไงบ้างคะท่าน
ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ในเขตตำบล มีคลองตะคดคลองข่อยบ้านคล้องนะครับแล้วก็
เสมียน
เจ็ดเสมียนโพรามซึ่งเป็นพื้นที่ค่อนข้างใหญ่นะครับค่อนข้างใหญ่ก็ตรงจุดนี้ประตูระบายน้ำบ้านคลองบ้านใหม่เนี่ยซึ่งก่อสร้างมาตั้งแต่ สมัยรัชกาลที่6ที่7เนี่ยมันก็ใช้ประมาณ 70-80 ปีละก็คงจะต้องปรับปรุงนะครับต้องปรับปรุงให้ มีการจัดการให้ได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับเพราะว่ายังใช้เป็นมือหมุนอยู่อะไรอยู่ก็เราก็ อาจจะทำเป็นระบบเกียร์มอเตอร์แล้วก็อาจจะมีสถานีสูบ นะครับเพื่อให้ระบายน้ำได้เร็วขึ้นเพราะตรงนี้เป็นจุดรวมน้ำ หลายตำบลอยู่ครับ
คาดว่าน่าจะสามารถดำเนินการได้เมื่อไหร่ยังไงคะท่าน
ก็สามารถเดี๋ยวผม ทำเรื่องเสนอสำนักงานแล้วก็ให้ทาง สำรวจออกแบบพิจารณาโครงการพิจารณาโครงการสำรวจออกแบบนะครับแล้วก็ นำเข้าแผนนะครับแล้วก็ ก็คงจะอยู่ในแผนระยะสั้นของกรมชลประทานระยะสั้นระยะกลางนะครับแผน5 ปีก็สามารถถ้าดูแล้วเหมาะสมก็เข้าแผนทันทีครับ
ในแผนระยะยาวทั้งระบบทั้งในพื้นที่รับผิดชอบเราจะพอจะทำดำเนินการยังไงได้บ้างไหมครับ
ก็ตอนนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากทางพื้นที่พวกเรา ประสานงานกันนะครับแล้วก็ทำการขุดลอก นะครับกำจัดวัชพืช สิ่งกีดขวางทางน้ำในเขตพื้นที่ทั้งหมดนะครับเมื่อกี้ประชุมกันก็ ในเขตพื้นที่ก็คุยกันว่าหนึ่งจะต้อง กำจัดวัชพืชนะครับสิ่งกีดขวางทางน้ำแล้วก็ สิ่งที่สำคัญต่อมาคือในระหว่างที่รอไอ้โปรเจกต์ตัวเนี้ย ก็ให้ทางท้องถิ่นทำเรื่องขอเครื่องสูบน้ำ มาประจำจุดที่คิดว่าเป็นจุดรวมน้ำนะครับเราก็สามารถช่วยในการระบายน้ำได้ดีขึ้นสำหรับปีต่อไปครับ
อย่างขออนุญาตนะครับขอวนกลับนิดนึงที่ระยะสั้นสมมุติว่าเปลี่ยนเป็นระบบมอเตอร์แทนที่จะเป็นระบบมือหมุนเนี้ยครับมันใช้ระยะเวลาในการทำนานไหมครับ
ครับ ถ้ามีงบประมาณทำได้ทันทีครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องคือเป็นถือว่าเป็นงานปรับปรุงนะครับต้องใช้ประมาณ ถ้าสมมติเราตั้งไปปีนี้ใช้เวลาประมาณ2 ปีนะครับในการของงบแต่ถ้ามีงบเหลือจ่ายของเรานะครับที่มีงบเหลือจ่ายเราก็สามารถขอได้ทันทีแต่ตอนนี้ผม อย่างที่เรียนชี้แจงในที่ประชุมเมื่อกี้ในช่างกลผมเนี่ยท่านทำระบบไอ้ที่ว่า ใช้มอเตอร์นอกอะเราไปเสียบแล้วก็คีบแบตมันก็จะหมุนได้เร็วขึ้นโดยไม่ต้องใช้แรงงานคนครับตอนนี้กำลังดัดแปลงเครื่องมืออยู่ฮะในการ หมุนขึ้นหมุนลง